ฉลองฉลองฉลองอย่างนี้มันต้องฉลองแล้วนะคะไม่ฉลองไม่ได้แล้วค่ะแหมวันนี้นะคะนับว่าเป็นวันดีจริงๆเลยนะคะตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าแล้วนะคะที่สาวๆ blackpink ค่ะก็มาปล่อยโปสเตอร์ teaser การ comeback ของพวกเธอนะคะก็เรียกได้ว่าตรึงตาตรึงใจตื่นตากันไปตามๆกันค่ะแถมวันนี้นะคะยังเป็นวันที่น้องลิซ่า blackpink นะคะเปิด IG ค่ะมาครบรอบนะคะ2ปีอีกด้วยค่ะแล้วก็เป็นการครบรอบ2ปีที่ไม่ธรรมดานะคะเพราะว่ายอดผู้ติดตามของเธอค่ะก็แตะทะลุ34ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะทำคลิปข่าวนะคะไปเมื่อประมาณ1ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะตอนนั้นยังลุ้นอยู่เลยนะคะว่าขาดอีก 5,000 เนี่ยจะแตะถึง34ล้านจะทันคืนนี้หรือเปล่านะคะก็สรุปค่ะว่าทันนะคะใช้เวลาเพียงแค่นะคะ1ชั่วโมงผ่านไปค่ะเพิ่มมาอีก 5,000 นะคะก็แตะ34ล้านไปตอนประมาณ2ทุ่มนิดๆเองนะคะค่ะและนี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะคะฉลองให้กับเธอได้เลยค่ะลิซ่า blackpink นะคะยอดผู้ติดตามนะคะนับเป็น number one ค่ะในประเทศไทยนะคะและก็ในเกาหลีค่ะมียอดผู้ติดตามเยอะที่สุดเลยนะคะในประเทศไทยและเกาหลีค่ะส่วนในระดับเอเชียนะคะตอนนี้อยู่ที่อันดับที่15ค่ะแล้วก็ถ้านับถึงผู้ทรงอิทธิพลนะคะที่มี IG ทั่วโลกค่ะเธอนับว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลนะคะอันดับที่18ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะเป็นอัปเดตล่าสุดนะคะแสดงความยินดีให้กับเธอด้วยนะคะครบรอบ2ปีในการเปิด IG มาค่ะก็มียอดผู้ติดตามถึง34ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะยอดผู้ติดตามของเธอเนี่ยเร็วขึ้นมากๆเลยนะคะคราวนี้ค่ะเพิ่มขึ้นอีก1ล้านนะหลังจากที่วันก่อนนี้นะคะทำยอดไป33ล้านเนี่ยตอนวันที่19พฤษภานะคะนี่ยังไม่ถึง19มิถุนาเลยนะคะคือยังไม่ถึง1เดือนเลยเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาอีก1ล้าน follower แล้วค่ะโอ้โหแรงไม่แรงก็คิดดูกันเอาเองแล้วกันค่ะก็มาร่วมฉลองนะคะแสดงความยินดีให้กับน้องลิซ่า blackpink ได้เลยนะคะที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า